ตัวนี้เราสามารถที่จะออกแบบบน Canva ได้นะ ในกรณีที่คุณออกแบบเป็น Freelance ทั่วไปเนาะ อันนี้เป็นโลโก้นะคะ ก็คุณสามารถใช้เครื่องมือใช้ Element บน Canva ได้เนาะ แต่ว่าโลโก้พวกนี้มันก็ไม่ค่อยที่จะแบบเหมือน ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทหรือ company ใหญ่ๆเขาก็จะไม่ค่อยใช้ในตัวของ Canva เนาะ แต่ถ้าเป็นแบบธุรกิจเล็กๆ small business ร้านค้า ร้านกาแฟ อะไรพวกนี้เราสามารถที่จะใช้ตัวลายเส้นของ Canva เนี่ยได้นะคะ แต่ถ้าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้ตัว Canva กันนะคะ เพราะว่าลายเส้นมันค่อนข้างที่จะ เหมือนแบบลายเส้นมันดูออกนะคะว่ามาจาก Canva เนาะเขาอาจจะไปจ้างที่อื่น แต่ถ้าเป็นร้านเล็กๆเขาอาจจะมาจ้างเรา เราก็สามารถใช้เครื่องมือบน Canva ออกแบบให้กับลูกค้าของเราได้นะคะ อันนี้ได้ทั้งขายได้ทั้งแบบ Template แล้วก็ขายได้ทั้งแบบ Freelance นะคะ เดี๋ยวเรามาดู detail นะคะ ในส่วนของ Brand Board นะคะ Brand Board เนี่ยเราเคยทำกันอยู่นะคะ แล้วก็ใน Canva เนี่ยก่อนหน้านี้ใน Canva เนี่ยไม่ได้มี Brand Board เยอะนะคะ ไม่ได้มี brand board เยอะเนาะ แต่ว่าหลังๆเนี่ย หลังจาก 2 ปีมาเนี่ยใน Canva มี brand board เยอะมาก ก่อนหน้านี้ brand board เนี่ยขายดีมากนะคะใน Etsy เพราะว่าใน Canva เนี่ยไม่ค่อยมี brand board เอาไว้ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะขอยกตัวอย่างเนาะ เราจะทำ brand board ขายด้วยนะคะ เป็น template เนาะ brand board คืออะไร brand board เนี่ยมันจะรวมทั้งตัวของโลโก้นะคะ โลโก้สีธีมต่างๆ ฟอนต์ต่างๆ เพื่อที่ทำให้แบรนด์ดู strong ขึ้น อย่างเช่นถ้าคุณทำร้านค้าเกี่ยวกับร้านขายเสื้อผ้าเด็กคุณก็จะอาจจะเน้นความน่ารัก ความกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวคุณจะให้ดูเนาะอันนี้ละกันนะนี่ร้านเสื้อผ้าร้านเด็กเนาะ เวลาจะไปออกแบบเว็บไซต์ ไปออกแบบ packaging หรืออะไรก็แล้วแต่หรือฟอนต์ที่จะใช้นะคะ บนเว็บไซต์บนโซเชียลมีเดียบนโพสต์ต่างๆเนี่ย ถ้ามันเป็นหมวดหมู่กัน มันเหมือนกันกับเว็บไซต์ก็เหมือนกัน Facebook ก็เหมือนกันใช้สีเหมือนกันหมดเลย มันดูเหมือนเป็นแบรนด์มากขึ้นนะคะ มันดูเหมือนเป็นแบรนด์ที่มันมาด้วยกันนะ แต่ถ้าเกิดว่า เรา ไม่ได้อิงจากตรงนี้ทำออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปหามาจาก Canva นู่นนี่นั่น สีมันดูไม่เข้ากัน มันก็จะแบรนด์มันก็จะไม่ดู strong เขาก็จะภาพจำของแบรนด์มันก็จะ เขาเรียกไงก็จะไม่ได้เป็นภาพจำของแบรนด์อะไรอย่างนี้เนาะ อย่างเช่นเราดูจากอันเนี้ยรู้เลยว่าต้องเป็นสายรุ้งนะ สีก็จะเป็นสีแบบ rainbow เลยนะคะ เป็นเสื้อผ้าเด็ก เวลาไปเห็น Facebook หรือว่า Instagram หรือว่าโลโก้อย่างเงี้ย มันก็ดูเป็นภาพจำเนาะว่าร้านค้าเนี่ยเป็นร้านเด็กนะ เคยเห็นอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะ ทำกันด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราออกแบบมาแต่ LOGO นะคะ ลูกค้าก็จะได้แต่ LOGO แล้ว LOGO เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี detail ในเรื่องของการใส่ไอเดีย ใส่ความคิด แล้วต้องมีประสบการณ์ แต่ถ้าคุณขายตัว LOGO บวกกับธีมที่เป็น color เป็นฟอนต์ที่คิดมาให้ลูกค้าแล้วอะลูกค้าอาจจะไม่ได้มองว่า LOGO ของคุณสวย แต่จะมองว่าทั้งหมดเนี้ยมันใช้งานได้ อย่างเช่นสีที่เราคิดมาแล้ว อย่างเช่นอ่ะ อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้าเด็กใช่ไหมเอ่ยเขาก็ให้ไอเดียมาเป็นเรนเป็นสายรุ้ง สีเขาก็เลือกสีที่เป็น colorful แบบสายรุ้งนะคะ มีความแบบ เขาเรียกอะไรพาสเทลหน่อยๆ เพื่อให้เข้ากับสไตล์ของเด็กเนาะ แล้วเขาก็เลือกฟอนต์มาให้ฟอนต์มันดูน่ารักนะคะ ดูเป็นฟอนต์ดูเป็น ดูได้ทั้งน่ารักแล้วก็ดูเป็นแบรนด์นะคะ ดู cute ด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มีฟอนต์สไตล์ให้เลือก 3 ฟอนต์นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมาลงลึกกันนะคะแล้วก็มีรูปภาพสีสันต่างๆ มาให้ว่าหน้าตาเป็นยังไงเป็นไอเดียให้เนาะส่วนอันนี้ก็จะออกแนวแบบมินิมอลนะคะ ขายแบบพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบออร์แกนิกอะไรอย่างนี้นะก็ให้ความรู้สึกแบบเป็นธรรมชาติก็ แบรนด์เนี่ยเป็นชื่อว่าอะไรสักอย่างมารีนาก็ใช้เป็นตัว M แล้วก็มีใบไม้เข้ามาเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นออร์แกนิกแบรนด์นะแล้วก็มีฟอนต์สังเกตจากตรงนี้เห็นไหมตรงเนี้ยคุณจะเห็นบ่อยมากๆ มันไม่มีความหมายอะไรเลยนะคะ พวก template ต่างๆที่เราออกแบบอะ เวลาสมมุติเราออกแบบFacebook ก็แล้วแต่นะเราจะใส่ พวกข้อความพวกนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ สิ่งที่เราให้ความสำคัญนั่นก็คือฟอนต์สีรูปภาพที่เข้ากับธีมแล้วลูกค้านำไปใช้ได้ ส่วน text หรือข้อมูล detail ลูกค้าต้องไปใส่เอง ดังนั้นเนี่ยเราจะเอาข้อความตัวอย่างมาใส่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Instagram แล้วกันเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ Instagram ก็เริ่มผลิตออกมาให้มีข้อมูลเข้ามาด้วยนะคะ ให้ลูกค้าแบบพร้อมโพสต์เนาะ Instagram ดูตรงนี้ อันนี้นะคะ เห็นไหม อันเนี้ยเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเขามีรูปภาพให้ มีธีม มีสไตล์ให้นะ แต่ตรงที่ detail ที่เป็นข้อความ เขาเลือกใส่ข้อความที่ไม่มีความหมาย เพื่อที่จะให้ลูกค้าไปใส่เองอีกทีหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่า template เพราะว่ามันเสร็จแล้ว แต่เหมือนจะเสร็จ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะคะ ก็คือลูกค้ายังไงก็ต้องไปใส่ข้อมูลของตัวเอง ใส่เว็บไซต์ของตัวเอง แล้วก็โพสต์ บางทีลูกค้าอาจจะเปลี่ยนสีด้วย อันนี้คือ concept ของคำว่า template นะคะ มันเสร็จแล้ว แต่เหมือนจะเสร็จ แต่ว่ายังไม่เสร็จนั่นเองนะคะอันนี้ก็ไอเดียก็คือเราสามารถที่จะใช้ไอเดียของการออกแบบได้ ภาษาอังกฤษเราไม่ต้องแน่นเลย เพราะว่าเราไม่ต้องใส่ detail แต่ถ้าคุณจะใส่มันก็จะดี เพราะว่าจะทำให้ราคาเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าโดย basic ทั่วไปแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ในส่วนของรายละเอียด detail แต่อาจจะต้องใส่แบบหัวข้อว่าอันนี้มันเป็นเซลล์นะ อันนี้มันเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ โปรโมชั่นนะ เราก็ต้องเขียนคำว่าโปรโมชั่นเราต้องเขียนคำว่าเซลล์เพื่อให้มันเขาเรียกว่าเพื่อให้เข้าใจว่า Template อันเนี้ยมันเป็น Template ขายอะไรทำอะไรนะคะ
Yeah.